เหรอ องค์เจ้าชาย พรหมทัต เป็นลมฉัตร ของประชา ได้ของเมือง เรื่อยมา มีกฤษดา กระเดือง
ฟังพระจอม บรม พระเจ้าพรหมทัต เรื่องของพระยูนวงญาติ มาเป็นกษัตริย์ ครองเมือง ไอ้คุณมันรู้ อยู่แก่ใจ ว่าลูกชาย อัศวินา เฝ้าหลงรัก พระธิดา นั่นเป็นเวลา สืบเนื่อง เขาเป็นถึงราชโอรส ลูกฉัน นั้นอดแน่ๆเขาเปรียบเหมือนทองเนื้อแท้ ลูกเรามันแพ้ ทองเรือง เขาเปรียบเหมือนบุตรน้ำเพชร ลูกฉันแค่เม็ด มาเฟือง
นี่ ไอ้คุณ
เออพี่ยัง
บ่นอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่ครับ
ผมอยากจะริม อยากจะเล่น ให้คนเขาเห็นว่าดี เกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ อยากจะเป็นนี่เป็นนู่น ไม่กล้าไปเดินขายเดียว เพราะกลัวว่า เดี๋ยวจะโดน
ขอบคุณครับ เออไอ้ทหารตัวน้อย ครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะมอบให้กับศิลปินภายในทีมงานนะคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะฝ่าพระบาท
ครับ อ่า
รถที่สอง เวลานี่นะครับกราบขอบคุณครับสำหรับในรางวัลครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ
กระหม่อมขุนผาเมือง มาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ขุนผาเมือง งานที่เราใช้ให้ไปทำน่ะเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง
พระองค์ไม่ต้องทรงเป็นห่วง เรื่องนี้กระหม่อม
ถวายบังคมพระองค์ท่าน
ได้
อ้าว
กระหม่อมฉันหานรงค์มาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้วเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดท่านหานรงค์แม่
รีบมาแต่เช้านะ หาเมือง
เจ้าพี่
อ้าว
เราจบรา
น้องพี่
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยเบคะ
เจริญสุขเถิดมาประทับกับพี่ข้างบนก็ได้
ไม่เป็นไรเบคะตอนนี้นะที่เรามาเข้าเฝ้าเจ้าพี่ก็มีเรื่องร้อนใจ เรื่องพระคู่มั่นน่ะสิเบคะ
อ้าวพี่นึกแล้วว่าเจ้าเนี่ยต้องร้อนใจแต่ว่าความร้อนใจของเจ้ายังไม่เท่าพี่
ทำไมเบคะ
อ้าวก็วันนี้เนี่ย คู่มั่นน่ะจะมาถึงแผ่นดินแล้วเจ้ารู้หรือเปล่า
จะเสด็จมาที่เมืองแม่เจ้าพี่ทำไมไม่บอกน้องก่อนแล้วเบคะ
อ้าว
น้องยังไม่ได้เตรียมตัวเลย
พี่ตั้งใจไว้ว่าจะทำสะพาย
ฝ่าพระบาท กระหม่อมมีความคิดเห็นว่าถ้าเกิดว่า ผู้ใหม่ก็ยังไม่มาก็ขอเข้าไปดีกว่าพระเจ้าค่ะฝ่า
มาแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
พระบาท
อะไรกันท่านพา
ราชบุตรลูกสุริยา
มันพูดอะไร
มา
เขาคิดอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วพระองค์ท่านโอ้โหนี่ก็จะเดินอยู่เข้าเมืองเดียวใจเย็นสิ
พระโทษ เงียบดีกว่าวะ
นึกว่ามึงไม่ทัก
ถึงไหนแล้วเนี่ย
กัน
เอ้า นี่เสด็จพี่เราถึงยังเนี่ย
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ปัญจรานคร อ๋อถึงเมืองปัญจลานครแล้ว
นี่ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจสิวะทำไมไม่มีใครออก
ไอ้นี่คือคือเมืองพระสหายของพระองค์ท่านเลยใช่ไหม
เพื่อนซีกันเลย
สีเลย
ถูกต้อง
แสดงว่าคบมาหลายปีเลยเด้
หลายปี
หลายปี
จ้ะ
แล้วไม่มีใครออกมาต้อนรับมาเลยเนี่ย
เออพระองค์เพคะหม่อมฉันได้ยินเสียงเหมือนคนมาเดี๋ยวหม่อมฉันออกไปต้อนรับให้นะเพคะ
เมืองนี้ไม่น่าจะสีกันได้นะ
ได้
เฮ้ย
โอ้ย
พง หม่อมฉันคิดว่ามาผิดงานแล้วล่ะ
ผิดยังไงวะ
อีนี่เข้าพวงหลีดมาไว้ศาลาไหนเนี่ย
อ๋อเอามาให้พ่อมึงค่ะ
ไว้ไปพร้อมแม่เบอร์ยูเอเนี่ย
ไอ้นี่เนี่ย
นี่เมืองพวกกูมั่นเนี่ยเดี๋ยวรอแม่งเลย
เขาหยอกล้อ
ถวายพระโคมเพคะพระองค์ไม่ใช่พระคุมันหรือเปล่าเพคะโอ้โหตายแล้วเจอตัวจริงทำไมหล่อหล่อจังเลยอ่ะ
เจ็บ
อีนี่ตาถึงนะ
ทำไม
มองกูเป็นพระคุมันซะแล้ว
เอ้า
ไม่ใช่พระคุมัน
ไม่ใช่หรอเพคะ
นี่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 อยู่ด้านนี้
เออองค์ไหนเพคะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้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 ถวายพระโคมเพคะพระองค์
ทำไมเปิดมาจะได้ยินมัน
เดี๋ยวลูกสุริยา
พระองค์ลูกสุริยาใช่ไหมเพคะ
นี่ต้องแบบ เรา
ใช่
ถ้างั้นนี่เชิญด้านในเลยเพคะ
ขอบใจมาก
เพคะ
สิ่งพี่เชิญด้านในพี่ค่ะ
โอ้โหพงท่าน
พระองค์
ทำไม
กระหม่อม
ทำไมเมืองนี้คนเยอะจังอะ
เอ้ามันเป็นเมืองใหญ่เว้ยปัญจลาเนี่ยเออ
เมืองใหญ่เหรอ โอ้โหแล้วนั่งกันเต็มเลยเราจะไปนั่งไหนวะเนี่ย
ใช่
เชิญพระยาค่ะฝ่าพระบาท
ลิเกบานในฉากนี้เว้ย มึงออกมาหมดระวังหลังโรงของหายนะมึงนะ นั่งนั่งเยี่ยนั่งเยี่ย
ของใครเนี่ย
นะ
ของไม่หายหรอกทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็ขโมยออกมานี่แล้วเนี่ย
แต่เล่นอย่างนี้เลยพระองค์ท่านเดี๋ยวหนีกับเมืองนะ
อ้าวพระสหายนั่งก่อนโอ
สหาย
้
น้องชายเรา
มา
โอ้เจริญสุขเถิด
ที่มาวันนี้น่ะคือเรื่องสำคัญเลย
เออ
พาน้องชายของเรานะมาดูตัวพระคู่มั่นที่เคยมั่นหมายกันเอาไว้
มาตรงต่อเวลาดี
อืม
อ้าวแล้ว คนไหนล่ะคู่มั่น
พระคู่มั่นทางด้านซ้ายมือ มีนามว่าองค์ราชบุตรรุ่งสุริยา
กระหม่อมฉันนามรุ่งสุริยาเป็นคู่มั่นของ น้องสาวของพระองค์พี่ค่ะ
ลูกสุริยาเหรอเนี่ย
พี่ค่ะ
โอ้รูปงาม
เราหล่อติดพี่ๆทั้งหมดเลย
โอ้
แต่เจ้าชู้ไม่ติดพี่ๆนะกระหม่อมฉันเป็นคนดี
ดีแล้วอย่าไปติดเลยเพราะเรารู้จักกันดีนิสัยเป็นยังไงเนี่ยเรารู้
พี่ค่ะ
อย่าไปติดอย่าไปติดเออ
มันเป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักบ้าง เอ่อ
พระคู่มั่นของน้องชายเรา
ชุด เดี๋ยวแนะนำให้หมดเลย
อืม
ชุดสีแดงนี่ทหารหลวง กับชุดสีดำเป็นนางห้ามทั้งคู่
อืม
อย่าไปยุ่งชุดสีดำนี่
โอ๊ย นี่นี่เออสองคนนี้นี่คือนางห้ามทั้งคู่เลยเหรอ
เออนางห้าม
โอ้แต่พูดพูดพูดเลยนะว่าเมืองนี้อะไรคือเจริญหูเจริญตามาก
เออ
สวยๆทั้งนั้นเนี่ยชุดสีแดงนี่สวยชุดหลังนี่น่ารักพอ ถัดไปจะนู่นอ่ะ ขายเข่งเท่าไหร่นะฮะ
เฮ้ย
ว่าเปล่าเนี่ย
ฮะ
คนไม่ใช่ปลาทู
เออ
เออโอ้ปลาทูยังดูดีกว่าอีพวกนี้เลย
ชุดชุดสีแดงเนี่ยเป็นนางข้าหลวง เป็นนางห้าม ฝากให้ใคร
เดี๋ยวเอาไปดิเออ
อ๋อ
ผัวมึงมาตามไม่ดีดอก เขาเรียกไปสิ
ขอเพลง
อ๋อขอเพลง
เออ
มึงร้องได้ไหมล่ะ
และส่วนพระคู่มั่นของเรา นี่ รุ่งทิพย์คู่มั่นของ
ลุงสุริยาพี่ค่ะ
รุ่งสุริยารู้จักกันไว้ซะ
หม่อมฉันรุ่งทิพย์ขอถวายบังคมพระองค์ด้วยเพคะ
เออรู้จักกันไว้รู้จักกันไว้
รุ่งทิพย์
อารวันหน้าเวทีเลยครับใกล้ครับ
สวยไหม
สวยพี่ค่ะ
นี่รู้จักกันมาก่อนปะเนี่ย
แก
ไม่เคยรู้จักเลย
รูปร่างเขาตาเขา
มองเห็น ที่ดา รุ่งทิพย์
เดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เออ น้องสาวเรา
สวยสวยพี่ค่ะ
สวยไหม ต้องสัญญาก่อนนะ
สวยมาก
ถ้าแต่งงานกันไปแล้วห้ามทิ้ง
กระหม่อมฉันทิ้งไม่ลงหรอก
เออ
โอ้โหได้ให้หมดสามคนนี่เลยเปล่า
ไม่ได้ชุดสีชมพูคนเดียวชุดสีแดงนี่เก็บไว้เพื่อนแต่ชุดสีดำเนี่ย นางใหม่ยังเด็กอยู่
โอ้ยกระหม่อมสอนได้กระหม่อมสอนได้
ไม่ต้องเดี๋ยวเราสอนคนเดียว เองอยู่เฉย
เออเฮ้ยมึงคุยกันมึงห่วงกูบ้างนะใครจะถอยกูเนี่ย
มองเห็นที่ดา รุ่งทิพย์
ผมปวดประสาทเลย
ที่อยาก จะหยิบมาชม
สวยสวย
โอแม่กุหลาบน้ำคม ทำให้ อารมณ์พี่เพอ เธอเหมือน อาหาร จานโปรด
ผัวเมียก็ไม่เคยเจอกันเลยเนี่ย
ที่อยากกระโดดไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เข้าไปชิม
อ๋อ
อาหารดี มีวิตามิน ทั้งน่ากิน เสมอ คงกินไม่เบื่อ เหมือนเนื้อสเต็ก สวยจริง นางเอกอินเตอร์
ชอบทานสเต็กเหรอ
ไอ้นี่เขาชอบกินหมู
ฮะ
บ้านเขามีเขียงหมูมาก่อน
อ๋อ อันนั้นมึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูไปซื้อหมูมา
ท่านท่านกัดเราก่อนนะท่านกัดเราก่อน
มัว รถ รุ่งสุริยา
งามเลิศเลอมากเลย
มาพูดจา ยันยอเอารัก มาเพิ่ม เริ่มก่อ มาปล่อยให้รอคอยเกิดรู้ว่า อาหาร อร่อย ทำให้ น้องคอยอยู่นานเฝ้า ลงคอยแต่งงานทำให้คู่มัน ชนะ หวังมีตำแหน่ง จะแต่งกัน แต่หน้า ผู้มัน เพิ่งเจอ
ถ้ารู้ว่าสวยแบบนี้นะ กระหม่อมมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วล่ะ
ใจเย็นๆก่อน
ทำไม นานขนาดนี้
เออขอเดชะฝ่าพระบาท ถ้าพระองค์ท่านมาถึงแล้วก็เสด็จกลับเมืองเลยดีกว่าพะยะค่ะ
เอ้า
อย่าได้ช้าเลย
เออ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เสด็จกลับ
ท่านผาเมืองพูดอะไร เขามาปั๊บใจเขากลับปั๊บได้ยังไง
เออ ท่านเป็นแค่ขุน นะอย่ามายุ่งอะไรกับเรา
จะไม่ยุ่งอะไรเราจะพูดไม่เข้าหูอ่ะ
ไอ้ไอ้ถอยไปดิ
จะพูดอย่างนี้ได้ยังไงเราเจ้าเขาอยากจะอยู่อ่ะ
ทำไมทำไมท่านอย่ายุ่งกับฉันเลย
ฉันไม่ทำไมหรอกฉันบอกว่าแกไม่น่าพูด
นี่ไอ้ไอ้คนพันนี้เนี่ยแกอย่ายุ่งกับฉันนะดีตีว่าหน้าเจ้านะเดี๋ยวแกเจอฉันแน่เดี๋ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยว
นี่ไม่ได้ติดหน้าเจ้าติดหน้ากูเลยที่หาย โอ้โหเมืองนี้
ทำไม
ปวดหัวรู้ว่าขี้กูยังไปนั่งข้างอีก
มานี่เร็วพายชุมพลมานั่งนี่พายชุมพล
ถูกใจหรือเปล่า
พายชุมพลชื่อพายชุมพล
น้องสาวเราถูกใจหรือเปล่า
เจ้าพี่เบคะพระคู่มั่นน่ะเสด็จมาวันนี้น้องยังไม่ได้เตรียมตัวเลย
สวยสวย
เลยไม่มีของขวัญน่ะไว้ต้อนรับพระคู่มั่นถ้าเป็นเช่นนั้นวันพรุ่งนี้สามโมงเช้าให้ทุกๆคนน่ะมาพร้อมกันที่ท้องพระลานหลวง หม่อมฉันรุ่งทิพย์จะทรงอาชาเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับพระคู่มั่นรุ่งสุริยาเพคะ
ช้าก่อนน้อง ที่คิดว่าการ คู่ขี่อาชามันเป็นเรื่องของผู้ชายเขา เจ้าเนี่ยคงไม่เหมาะแน่เชื่อพี่เถอะ
ช้าก่อนเจ้าองค์หญิง
คือยังไงคะ
องค์หญิงจะทรงอาชาหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้ว
เก้าองค์ท่านเห็นว่า ไม่เหมาะ หรือว่าไม่สมควรเออ
ทำไมถึงไม่สมควรล่ะ
ไม่สมควรเก้าท่านคิดว่าพระองค์หญิงนั้นทรงอาชานั้นน่ะก็เปลี่ยนจากทรงอาชาเป็นทรงปั่นจักรยานดีไหมพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้เขาอาจจะมีปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อแม่นะองค์หญิงก็ปั่นเพื่อพระสวามีเพราะการปั่นจักรยานนั้นทำให้สรีระร่างกายของเราได้ขยับขยายทุกส่วนขยกไปทีนึงข้างหน้าสองทีข้างหลังทีนึงจะได้ทุกส่วนสัตว์ของร่างกาย
แกจะถามจริงขึ้นครูด้วยเท่าไหร่เนี่ย
มึงนี่พูดจา
ขอบใจมากนะท่านนรงค์
และชอบ
น้องพี่พี่เห็นด้วยกับเหล่าทหารของพี่ไอการเขี่ยชายมันเป็นหน้าที่ผู้ชายเขา
เจ้าพี่เบคะไม่ต้องเป็นห่วงถึงแม้ว่าหม่อมฉันจะเป็นหญิงฝีมือหม่อมฉันก็ไม่แพ้ชายหรอกเบคะ หม่อมฉันตัดสินใจแล้ว
ก็ได้ถ้าเป็นความประสงค์ของเจ้าพี่ก็จะไม่ขัดในงานขุนผาเมือง
รับด้วยเก้า
ไปจัดประรำพิธีเรียบร้อยพรุ่งนี้เช้าไปเจอกันหน้าท้องพระลานหลวงน้องสาวเราจะควบอาชาเป็นของขวัญให้กับคู่มั่นรุ่งสุริยา
พระยาค่ะทูลลา
ไปเกียร์พลังพลังพิธีพร้อมรับแปรงฟันด้วยนะแก
ไปไปแยกย้ายกันได้
ไม่รักข้าหลวงไปพักกันได้แล้ว
กระหม่อมฉันฝากเสด็จพี่ทั้งสองพระองค์ด้วยนะพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงพระสหายเดี๋ยวไปกับเราเดี๋ยวปล่อยหน้าที่ให้กับรุ่งทิพย์กับรุ่งสุริยาทำความรู้จักกัน อ๋ออยากไปด้วยใช่ไหม ไม่ต้องห่วง เออไปไปอ๋อ ไม่ต้องบอกก็รู้ แหม ชุดสีดำใช่ไหมล่ะ
เชิญทั้งสามพระองค์เลยเบคะ
พงท่านจะพาไปไหนเนี่ย
ของชุดสีแดงไปได้
หม่อมฉันว่าปล่อยให้เด็กไปมีอนาคตดีๆเลยเบคะ
เดี๋ยวอย่ามาบ่นให้กูฟัง
เออ
พงท่าน
ปล่อยเด็ก
จะไปไหน
ไป
กลับ
กลับไหน
ไปค่ะ
ระวัง
เดี๋ยวพี่ไปพักก่อนนะน้อง
ไอ้
เอารถทะเบียนกอไก่ทงทงครับแปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับช่วยขยับรถด้วยครับแปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับ
เรไรบัวโรย บัวโรยเธอไปพักได้แล้วเรไรมานี่ ฉันมีเรื่องจะวานใช้เธอ ฉันอยากจะให้เธอน่ะลงไปที่คอกม้าสักหน่อย ไปบอกไอ้ทหารเลวเลี้ยงมาอัศวินา ว่าวันพรุ่งนี้สามโมงเช้า หญิงรุ่งทิพย์จะส่งอาชา เพื่อเป็นของขวัญให้กับพระคุมันรุ่งสุริยา ให้ไอ้ทหารเลวเลี้ยงมาอัศวินา นำอาชาตัวโปรดของหญิงมาเข้าเฝ้าให้ตรงเวลา ห้ามขาดแม้สักนาทีเดียวเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจเป็นพระองค์หญิง
ไปได้แล้ว
เมืองของเจ้านั้นเนี่ย เปรียบเสมือน เป็นเมืองของนางฟ้าเลยนะ สวยๆทุกคนเลยโดยเฉพาะรุ่งทิพย์ของ